สวัสดีครับ สวัสดีช่วงดึกๆเลยนะครับ พี่หมอมีนะครับ ตัวข่าวด่วนนะครับ จากประกันสังคมนะครับ เป็นข่าวที่เกี่ยวกับอะไรครับ ก็คือเป็นข่าวที่เขาพาดหัวนะครับว่าเช็คด่วนประกันสังคมแก้ไขสิทธิประโยชน์ กรณีชราภาพ สาม ขอนะครับ เขาเรียกชื่อสั้นๆว่า นะครับ สิทธิประโยชน์ ชราภาพ สาม ขอ ใครเป็นคนให้ข่าวครับ ไม่รู้ว่า น่าจะดีใจนะครับ ก็คือตัวคุณบุญส่งทัพชัยยุทธนะครับ เขาก็ ให้ข่าวกับใครครับ ก็คือหนังสือพิมพ์ Daily News นะครับ ตัว Daily News ตัวออนไลน์นะครับ ก็ ในวัน สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับ ก็น่าสนใจนะครับ พี่หมออ่านให้ฟังนะครับว่า เป็นการให้ข่าว ซ้ำนะครับ คล้ายๆกับตัว จากตัว ประชาชาติธุรกิจนะครับ ที่ประมาณหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ปล่อยข่าวอีกนะครับ วันนี้ พี่หมอไปที่ตัวพรรคไทยสร้างไทยไปพบคุณโภคินมานะครับ เขาก็พูดนะครับว่า พูดยังไงครับ ก็คือจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโค ไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งอันส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของลูกจ้างผู้ประกันตนนะครับ ให้ได้รับความเดือดร้อนประสบปัญหารายได้ ลดลงไม่มีรายได้หรือมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น ถูกให้ออกจากงานหรือถูกจ้างทำให้เกิดความรู้สึกไม่มีความมั่นคงในการดำรงชีพนะครับ จึงมีผู้ประกันตนบางส่วนนะครับ บางส่วนคือใครก็คือกลุ่มเรานั่นเองนะครับ มีอีกหลายกลุ่มนะครับ กลุ่มเราก็คือขอคืนไม่ได้ขอทานนะครับ เป็นหนึ่ง ในผู้ที่รณรงค์เรื่องสิทธิประโยชน์ชราภาพนะครับนำมาใช้ก่อนอายุ ห้าสิบห้า ปีนะครับ ก็คือขอเสนอคืน ขอเสนอ เสนอขอเงินชราภาพคืนก่อนครบกำหนดอายุ อายุอะไรครับ ก็คืออายุ ห้าสิบห้า ปีนะครับ กฎหมายปัจจุบันคาดว่าจะไม่เปลี่ยนแปลง หรือที่รู้จักกันนะครับในนามชื่อสิทธิประโยชน์ชราภาพ สาม ขอนั่นเองนะครับ ใครเป็นคนให้ข่าวกับเดลินิวส์ก็คือนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธนะครับ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม สังกัดกระทรวงแรงงานนะครับ ได้ชี้แจงชี้แจงนะครับความคืบหน้า พร้อมเหตุผลความจำเป็นในเรื่องดังกล่าวนะครับ คือการปรับปรุงแก้ไขสิทธิประโยชน์กองทุนประกันสังคมชราภาพ สาม ขอ ก็ได้แก่ขอเลือก ขอกู้และขอคืนนะครับ ซึ่งขอเลือกคือเลือกอะไรนะครับ ก็คือ ขอให้ผู้ประกันตนได้มีสิทธิ์เลือกรับเป็นบำเหน็จหรือบำนาญชราภาพได้นะครับ ขอขอกู้นะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องทำความเข้าใจนะครับ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดนะครับ และก็ขอคืนนะครับ ขอเลือกกับขอคืนเนี่ยอธิบายได้ง่าย ๆนะครับ ก็คือ เอ่อ คงเป็นไปตามนั้นนะครับแต่เรื่องการขอกู้เนี่ยคงไม่ได้ให้กู้นะครับจะให้เป็นอะไรเดี๋ยวอ่านต่อเลยครับก็คือเขาบอกว่าที่กำลังจะเสนอร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมเข้าคณะรัฐมนตรีในวงเล็บครม.เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาว่าจากข้อเรียกร้องให้มีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้อง กับประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพเพื่อให้สามารถนำเงินชราภาพที่ ตนสะสมอยู่ในกองทุนประกันสังคมออกมาใช้บางส่วนนะครับ ในวงเล็บก็คือออกมาใช้บางส่วนคือขอคืนนั่นเองหรือนำเงินชราภาพบางส่วนนะครับ ไปเป็นหลักประกันการกู้กับสถาบันการเงินอันนี้คือไม่ได้ไปขอกู้จากประกันสังคมนะครับประกันสังคมให้ ไปเป็นหลักประกันครับหรือขอให้มีสิทธิ์เลือกบำเลือกบำนาญหรือ บำเหน็จชราภาพ เมื่อนำส่งเงินสมทบครบเงื่อนไขได้รับเงินชราภาพแล้วในวงเล็บขอเลือกนะครับ เขาก็พูดนะครับว่าที่ผ่านมาเขาทำอะไรไปบ้างนะครับที่ผ่านมาสำนักงานประกันสังคมไม่ได้นิ่งนอนใจกับปัญหาความเดือดร้อนของ พี่น้องผู้ประกันตนนี่ไม่นิ่งนอนใจนะครับผ่านมาแล้วพี่หมอรณรงค์มาตั้งแต่ ตัวพฤษภาคมปีหกสามนะครับปีนี้ก็ ปีครึ่งแล้วนะครับไม่นิ่งนอนใจเลยครับไม่รู้ว่าจะนานนี้แค่ไหนนะครับวันนี้พี่หมอไปหาคุณโพคินมาก็แนะนำว่าอย่าแก้แต่พรบเลยครับขอพรกนะครับเพราะว่าเขาก็เขียนนะครับว่าไม่นิ่งนอนใจในปัญหาความเดือดร้อนของผู้ประกันตน ทำอะไรฮะเปิดรับฟังความคิดเห็นของผู้ที่เกี่ยวข้องในการปรับปรุงแก้ไข แก้ไขประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพ ผ่าน ก็คือสำนักงานทางการกฎหมายนะครับที่เราทำกันไปเมื่อเดือนเดือนเมษายนนะครับและสำนักและตัวสำนักงานประกันสังคมนะครับ ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็เลยนำร่างนำมายกร่าง พระราชบัญญัติประกันสังคมเนี่ยครับเขาจะแก้ยกยกร่างนะครับซึ่งร่างกฎหมายดังกล่าวก่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมซึ่งเป็นแรงงานกลุ่มใหญ่ มีความสำคัญขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศโอ้โหเขียนได้สวยหรูมากเลยครับมีความสำคัญต่อ สำหรับผู้ประกันตนเดือดร้อนจากสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า หรือจากสถานการณ์อื่นใดซึ่งผลกระทบต่อการดำรงชีพโอ้เขียนได้กว้างด้วยนะครับครอบคลุมจะมีเงินบางส่วนสามารถนำมาใช้ในยามฉุกเฉินเพิ่มสภาพคล่องให้ตนเองเพื่อผ่อนคลายสถานการณ์การเงินที่อาจจะอยู่ในขั้นวิกฤตนะครับ เขียนดีมากเห็นความเข้าใจของผู้ประกันตนแต่ทำไมฮะยังใช้เวลาอีกปีเศษๆแน่นอนนะครับหรือสองปีนะครับจะทันกับตัว รัฐบาลชุดนี้หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเลยครับวันนี้คุยกับอาจารย์โพคินนะครับถ้าร่างกฎหมายที่กำลังเสนอในครม.แล้วครม.ยุบสภาไปนะครับนายกนายกรัฐมนตรียุบสภาครม.ก็สูญหายก็คงไม่ได้เสนอต่อคงต้องไปเริ่มต้นกันใหม่นะครับ ทำให้ผู้ประกันตนวางแผนการใช้เงินมีการบริหารการเงินอย่างรอบคอบมากขึ้นตกลงแล้วนี่เร่งด่วนหรือวิกฤตครับแล้วมายังวางแผนอีกนะครับ อีกทั้งจะทำให้ผู้ประกันตนสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนโดยง่ายแม้จะไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกันตนไม่เป็นการสร้างภาระให้แก่สังคมมากขึ้นเขียนได้ดีมากพี่หมอขอชื่นชมนะครับแต่มันช้าไปหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ประโยควลีเด็ดๆนะครับการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายทุกๆครั้งนะครับคำนึงถึงสิทธิ ประสิทธิภาพและ ประสิทธิผลเป็นหลัก ต้องสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมปัจจุบันรวมทั้งเพิ่มทางเลือกให้แก่ผู้ประกันตนกรณีชราภาพเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีและความมั่นคงแก่ผู้ประกันตนสำหรับข้อคิดเห็นหรือข้อห่วงใยของผู้ประกันตน แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสามขอนั้น สำนักงานประกันสังคมจะได้นำไปประกอบพิจารณาแก้ไข ร่างพระราชบัญญัติรวมทั้งกฎเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆที่กำหนด กฎหมาย ลำดับรองนะครับเดี๋ยวเขาก็จะไปกำหนด ในลำดับรองอย่างเช่นกฎกระทรวงหรือระเบียบประกันสังคมนะครับซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆในการยกร่างกฎหมายดังกล่าว นายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธ ทั้งนี้สำนักงานประกันสังคมจะดำเนินการทุกอย่างเพื่อประโยชน์สูงสุดนะครับเขาพูดถึงเลยว่าของผู้ประกันตนและเสถียรภาพของกองทุนประกันสังคมเป็นสำคัญนะครับโดยต้องใช้ความระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อกองทุนประกันสังคมทั้งนี้สำนักงานประกันสังคมหวังว่าผู้ประกันตนจะผ่าน พ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปด้วยกัน อ่านแล้วซึ้งใจมากเขารู้นะครับว่าผู้ประกันตนเนี่ยอยู่ใน ช่วงเวลาลำบากนี้ผ่านพ้นไปด้วยกันนะครับแต่พี่หมอแปลกใจมากว่า ทำไมตัวสำนักงานประกันสังคมไม่มีทางเลือกอื่นนะครับ เสนอไปที่กระทรวงนะครับ ให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยออกออกมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีครับพระราชกำหนดนะครับเพื่อเป็นความเดือดร้อนของผู้ประกันตนเนี่ย เขารู้ว่าเดือดร้อนแต่เขาใช้ความรอบคอบมาปีครึ่งละ แล้วตามโปรเซสนะครับตามขั้นตอนเนี่ย คิดว่ายังไงฮะ ยังอีกยาวยังอีกไกลมากๆนะครับ ซึ่ง พี่พอดีมันมันพี่หมอลงไปแล้วมันตามนะครับก็ ก็ต่อนะครับก็ ต้องบอกเลยว่า ยังไงดีฮะ ระยะทาง อีกยาวไกลนะครับตอนนี้อยู่แค่ขั้นนี้เองครับกระทรวงแรงงานเสนอครม.ยังมีอีกก็คือครม.มันล่าไปแล้วนะครับจากธันวากลายเป็นแบบ มกรากุมภาผ่านไปอีกนานนะครับในกำหนดนี้ก็คือจะไปเสร็จนู่น ธันวาปีหกห้านะครับอันนี้ก็ต้องกลายเป็นอะไรฮะเสนอธันวาครม.เสร็จหก หก หกสี่นะครับเป็นหกห้าเพราะฉะนั้นตอนนี้เสนอกุมภา หกห้าก็น่าจะไปเสร็จกุมภาหกหก แล้วก็ทูลเกล้านะครับถวาย พระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยแล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาพี่หมอให้เดานะครับถ้าไปตามขั้นตอนกรอบเวลานี้นะครับ ไปเสร็จกุมภาปีหกหกนะครับกว่าจะนำทูลเกล้ากว่าจะใช้เวลาอีกพี่หมอคิดว่ากลางปีหกหกครับไม่ทราบรอได้หรือเปล่านะครับกับสิทธิประโยชน์ชราภาพ สาม ขอผ่านขบวนการยกร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมขอให้ทุกคนแบบนำไปคิดพิจารณาครับ ก็ค่ำนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยไม่ว่าจะเป็นสำนักงานประกันสังคมนะครับ โดยขอบคุณไปที่ เลขาธิการนะครับพี่บุญส่งทัพชัยยุทธนะครับขอบคุณไปยังกระทรวงแรงงาน นะครับก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับ ที่จะเสนอเข้าสู่ครม.แล้วก็ขอบคุณคณะรัฐมนตรีทุกคนนะครับโดยเฉพาะ นายกของเรานะครับคุณประยุทธ์จันทร์โอชาหวังว่าวันที่ ยี่สิบสอง กุมภานี้เราจะได้ข่าวดีจากตัว ทำเนียบรัฐบาลจากมติครม.ครับสวัสดีครับ